จ่าฝูง
อืม
เป็นแชมป์กลุ่มได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ สเตวินโยมารับบทบาทในตำแหน่งตัวคุมจังหวะอย่างนี้บอลยาวตัวภาพเกียร์ก็ติโก้คุณย่าได้โอกาสรับน้ำหนักบอลน้ำหนักบอลถึงถึงแต่ข้ามแล้วครับข้ามแล้ว หนึ่งศูนย์ โอ้โหการท่าเรือขึ้นนำ
ว่าคือเป็นประตูที่ได้แบบแฟนท่าเรือต้องลุ้นเลยครับว่าบอลอยู่ไหนครับโอ้โหตีก็คุณย่า หนึ่งต่อศูนย์ครับท่าเรือนำตั้งแต่สี่นาทีแรกครับ
คือมีสองช็อตเลยนะครับคือน้ำหนักจะถึงมาถึงแล้วยังโดนเสาอีกโอ้โห
ครับ โดนเสาอีกแล้วโดนเสาแล้วจะข้ามหรือเปล่านะครับโอ้โหแต่หนึ่งศูนย์ไปแล้วครับบอลข้ามเส้นชัดเจนนะครับเดียโก้คุนย่า ดูครับเกมรับของบางกอกกลาสไปพลาดกันเองแล้วคุณย่าเร็วจีเลยครับโอ้โหถึงก่อนถึงก่อนแมตต์สมิธถึงก่อนมาลบแซ่จิ๋วบอลชนเสาดูครับเดี๋ยวดูนะครับปวินวัฒน์มงมา ถึงก่อนแล้วจิ้มเลยครับพอจิ้มแล้วนี่ต้องลุ้นแล้วครับชนเสาปังบอลมันไหลข้ามไปแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
แม่ลูกลูกแบบนี้นี่ก็ยังเป็นเครื่องหมายการค้าของเตียวโก้คุณย่าเลยครับยังต่อเนื่องดูครับบอลมันไม่ทันแล้วครับมาสุวรรณพัฒน์ข้ามไปแล้ว
ครับ ได้เฮก่อนแล้วครับ
ครับ
ต้องลุ้นหน่อยหนึ่งก่อนกว่าจะได้เฮ หนึ่งศูนย์ที่การท่าเรือขึ้นนำ จังหวะที่ขึ้นหลังหนักขาดของปวินวัฒน์นะครับนิดเดียวก็เสียท่าแก่ติโก้คุนย่าเลยครับ ถึงสุดทางแต่ไม่ได้จบนะครับบางกอกกลาสหัวรถเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่แม่นอ่าแม่นติโก้คุนย่า เดี๋ยวก็เอาลงพื้นได้เลือกทางขวาบอปริ้นหาได้ตัวนี้ดูควบมาของทางประกรณ์ประกรณ์เปรมพังเปิดครับ
เหมือนสองจิตสองใจครับง้างตอนแรกเนี่ยใจเหมือนจะเหมือนจะกดเองเลยครับเหมือนจะเปลี่ยนใจช็อตสุดท้ายเห็นนิติพงศ์กำลังปรีเข้าไปข้างในโอ้โหให้ลูกนี้ของเตียโก้คุณย่าร้ายจริงๆครับแล้วดูครับ บอลแรกเนี่ยก้มหน้าง้างแล้วไปเปลี่ยนใจเปิดครับ
ได้เอาลงพื้นได้ครับดวงกับปากกาสิทธิ์โรติกระชากผ่านผ่านเล็งแล้วเล็งชิปมาให้กับลาสลัดไข่ปีโอ้โห
โอ้โห แม่ต้องถือว่าเป็นเซฟสำคัญเลยครับของวรุษแก้วผูกครับ พักปั๊บพอง้างปุ๊บในวรุษมาแล้วครับดูโตติครับบทบาทเยอะเลยนะครับช่วงสิบนาทีเศษ พักง้างเต็มวงเลยครับแต่มาแล้วครับโอ้โหตัวใหญ่ ว่าโดด กลางไม้กลางมือมาเต็มอกเลยครับของวรุษเซฟได้ครับ
ปกรณ์ มาที่เสาแรกเปลี่ยนมาทางเสาสองเตียโก้โอ้โห
พอพอเป็นเกมที่เตียโก้คุนย่ามีบทบาทเยอะเกมรุกของท่าเรือก็มาทันทีนะครับ โอ้โห ดูบอลโฉบขึ้นที่เสาแรกของเกงกีแล้ว โฉบตัดหน้าประวินวัฒน์ดื้อๆเลยครับโอ้โหลูกแบบลูกแบบนี้ครับลูกปฏิกิริยาของคุณย่านี่เหลือร้ายจริงๆครับ บอลกระดอนมากระเด้งกระเด้งมาคาดการณ์แล้ว โฉบตัดหน้าเลยครับ
ครับ ส่งต่อนิติพงษ์เบิ้ลน้ำหนักก็ขาดเหมือนกันเลยโดนสวนหาครับดูเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้ของทางแอลเลนโรดริเกส
โอ้โหอุตส่าห์ได้โฉบมาได้เลยแต่ว่าจังหวะสองสุดท้ายของแอเรล โรดริเกสเนี่ย ไปตรงตัววรุษแก้วผูกเลยครับ เลือกที่จะยิงด้วยขวายิงแบบดีดๆนะครับแอเรล เหมือนกับลากหนีตัวบล็อกแล้วดีดขวากะ กะฉีกยากะให้บอลมันเข้าเสียบมุมแต่บอลไปตรงตัววรุษมาอีกรอบครับบีจี
โดยไคบี้นะครับเหลี่ยมนี้ดูธนสิทธิ์ฝาฝาแล้วฝากมาให้กับโตติโอกระชอกไว้มาเอาตัวเบียซ้ายซ้ายของโตติ
โอ้โห ยิงแต่ละช็อตวันนี้ช่วง ยี่สิบ นาทีผ่านของ บี จี เหมือนมีแม่เหล็กดูดเข้าหาวรวุฒิเลยครับโอ้โห บอลคลุกคลิกไปมาแล้วสุดท้ายยังได้จบนะครับเนี่ยครับยังกระเด้งมาเข้าทางโตติพอหักซ้ายปั๊บก็ตรงตัววรวุฒิอีกครับว่า เซฟหลายหนแต่ยังเป็นงานที่ไม่ยากมากนะของวรวุฒิครับ
อาเลนโรดริเกสครองบอลได้เขามาคนเดียวมาคนเดียวเพื่อนเพิ่งเติมมาข้างหลังมาไม่ให้ได้ช่องแล้วครับได้ช่องแล้วมาซัดตรงนี้ก็ตีเสมอได้โอ้โห
นาที ยี่สิบหกครับแอเรล โรดริเกสโอ้โหต้องชมตัวขยับ ทำทางให้นะครับ ขยับซะจนเกมรับของท่าเรือพะวงและช่องเปิดเห็นเห็นเลยนะครับ
ครับ เป็นไคบี้ที่สอดมา แล้วเขาทำท่ายึกยักให้พอดีฝั่งท่าเรือก็โยโลตามไคบี้ก็เลยโดนเลยครับ
ครับ ดูครับพอตัดเข้าในมาคาบี้สปรินต์ทำทางให้ครับแล้วเนี่ยหลงเลยครับเกมรับของฝั่งท่าเรือ ต้องให้เครดิตความสามารถเฉพาะตัวของเจ้าตัวด้วย
ดูว่า
คือ
ฉลับไหม
ดึงเอาอีกชั้นเนี่ยครับดูครับ
เป็นหนึ่งหนึ่งแหละครับ
อ่าดูครับ มีฉลับประกาศสิทธิ์ไม่ฉลับครับโอ้โหลอดขาเข้าไปเลยครับลอดขาประกาศประกาศสิทธิ์แสนสุขเข้าไปครับหนึ่งต่อหนึ่ง
ไม่ฉลับด้วย รุ่นพี่คุณประยุทธ์ได้ยิ้มแล้ว
ครับผม
ต่อเตะเพื่อนเปิดช่องให้แล้วช่องนี้ใครที่ฉกเข้ามาสวนตัวกับทางวราวุธโอ้โห
โอ้ลูกนี้ดีทุกอย่างแล้วครับของ บี จี เหลืออย่างเดียวคือไม่เป็นประตูครับและสุดท้ายเนี่ยบอลมันมีสกรูด้วยนะครับโอ้โหติดสปินให้กับทศพลลาเพศมาหวดทิ้งไปได้ดูครับชี้ขอแล้วไม่ล้ำหน้าครับ ไม่ล้ำหน้าแล้วซัดตรงนี้ติดมือของวรุษแล้วดูบอลตกมันไม่ไปไหนมันสกรูถอยหลังครับโอ้โห สปินถอยหลังครับ
แซงไม่ได้บางกอกกลาส
ครับ ดูครับเด้งปั๊บนี่หวดทิ้งก่อนเลยครับทศพลลาเพศ ตกพื้นแล้วไม่เด้งเข้าหาประตูนะครับ
ยังหนึ่งหนึ่งครับแต่มาใหม่มาตรงนี้โอ้โหวรวุฒิเซฟอีกแล้ว ปัดมือเดียวเมื่อสักครู่มือซ้ายเดี๋ยวนี้มือขวาแล้วครับเที่ยวนี้มาลูกเตะของทางบางกอกกลาส
ครับ โอ้ เริ่มจะงานเข้างานชุกอุตลุดเหมือนกันนะครับวรวุฒิแก้วผูก อยู่ด้านหลัง อุสยังอุตสาเอี้ยวตัวแปรด้วยขวาครับแมตต์สมิธ
ลูกเตะมุมอีกครั้งของ บางกอกกลาสนะครับธีรพงษ์ เลือกไปหาแมสมิธนี่แหละครับโอ้โห
ก็เอาแบบเห็นเห็นนี่แหละครับโอ้โห ยังมาเหมือนเดิมครับ ลูกกลางอากาศของแมตต์ คนที่ประกบเข้าคู่กันอยู่คือประกาศสิทธิ์แสนสุขนะครับ
ครับ
ได้หม่งแล้วกดไม่ลงครับแมตต์สมิธ
นิติพงษ์ลงพื้นได้ให้กับปกรณ์เหลงเตียโก้คุณย่าแล้วครับเอาไม่ถึงแถวสองแถวสองสุกรให้ไปที่เตียเตียโก้คุณย่าโอ้ไปฉลับแมตต์สมิธซะก่อน
แม่บอลกลับมาถึงเร็วครับเตียโก้คุณย่าก็พลิกตัวแล้วซัดเลยครับแต่แมตต์สมิธมาบล็อกไว้ได้ สวนมาถึงปากประตูเหมือนกันนะครับท่าเรือ มีคนเดียวครับคุณย่าข้างในและสมิธจะยืนห้อยอยู่เป็นคนสุดท้ายทำให้คุณย่าไม่ล้ำครับแต่ก็มาบล็อกได้เหมือนกันแต่มุมครับของท่าเรือ
เปิดมาแล้วโอ้โหทูระบบของทางอาเรียนโรดริเกส
ทำคนเดียวสองประตูในเกมนี้ครับนาทีสามสิบเก้า โอ้ทำไปทำมาแซงจนได้ครับ สองหนึ่งครับบางกอกกลาส
นี่คือที่บางกอกกลาสหาอยู่นะครับพวก
ครับ
เข้าฮับอย่างนี้แหละครับ
พวกประเภทโป้งเดียวหายครับของ บี จี แต่ว่าไปพวกแบบนี้ของ บี จี นี่หามาหลายปีแล้วนะครับที่จุดแบบนี้โหเปลี่ยนจุดแล้วบอลมาคนเดียวเลยครับโอ้โหแนวรับของท่าเรือ
ครับ
สับสนนะครับพอฝั่งบางกอกกลาสเปลี่ยนจุดปั๊บนี่สับสนเลยครับบอลโค้งมาทิ้งตัวมงคนเดียวสองหนึ่ง
คือเจ้าตัวเองก็ใจจะเล่นอย่างนี้เลยนะครับ
ครับ
ก็เสี่ยงกับประกาศสิทธิ์เหมือนกันเมื่อสักครู่นี้แต่ก็สวยงามครับไอเลนโรดิเกส เริ่มเริ่มจะเห็นแววขึ้นมานะครับ
ครับ
ครึ่งหลังอีกสี่สิบห้านาทีบางกอกกลาสบุกจากขวาไปซ้ายครับแต่บางกอกกลาสได้ อืมไคบี้อ่ะครับดูว่าจะให้เพื่อนแฮตทริกหรือจะไปเองได้ซ้ายต้องยิงเองแล้วครับสามประตูต่อหนึ่ง
นาทีสี่สิบเจ็ดครับออกสตาร์ทแล้วได้ประตู เร็วนะครับครึ่งหลังของบางกอกกลาสครับ ลาเซสไคบี้กดเป็น สามหนึ่ง นี่ถ้ายิงสามลูกแล้วสกอร์แบบนี้นี่ โอกาสเข้าชิงสูงมากแล้วครับบางกอกกล๊าสโอ้โหชิงหนึ่งสองครับฝากแล้วไปรับบอลเล่นกับอาเรียโรดิเกส ไม่จ่ายครับลากเข้าซ้ายแล้วซัดแบบมั่นใจยัดเสาแรกเลยครับ
คืออาเล่นก็ดึงพวงกองหลังได้ดีเลยนะครับ ให้แนวรับของทางการท่าเรือก็พะวงว่าเขาจะจ่ายหรือจะยิงกันแน่ ออพอมีช่องก็ เข้าซ้ายเลยครับ ลาสรัตคาอิบี้ สามประตูต่อหนึ่ง มาจังหวะนี้ณรงค์ฤทธิ์เคลียร์ไม่พ้นนะครับบอลเข้าทางเจษฎากรเจษฎากรมามันย้อนหลังได้หน่อยอ่าก็บอลอยู่ที่โตเตะเชื่อมใหม่เชื่อมกัน หลุดออกมาศิวกรเติมได้เติมแล้วมาเข้าทางของอาเลียนอาเลียนโรดิเกรสชิปนิ่มๆโอ้โห ถ้าจะหนีเอาตัวรอดได้ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วล่ะครับ
ครับโอ้นาทีห้าสิบเอ็ดครับสกอร์ไหลเป็น สี่หนึ่ง ครับแฮตทริกครับอาเรียโรดริเกสครับ โอ้โหไม่ล้ำหน้าครับ โดนพัวพันโดนแซะแต่ว่ายังเอาตัวรอดมาได้พอเอาตัวรอดมาปุ๊บนี่ชิปข้ามวรวุฒิเลยครับ ดูครับตรงนี้ไม่ล้ำครับไม่ล้ำต้องศิวกรมาปั๊มได้ครับแล้วไม่ล้ำดูครับโดนแซะนี้ยังคล้องมาได้ เท้าเกี่ยวมาเป็นตะขอเลยครับอาเรียโรดริเกส นี่ครับสุชนแซะเอาไม่อยู่ครับแล้ว ชิปเลยครับโอ้โห แฮตทริก
คือก่อนที่จะมาถึงตรงชิปนี่ก็ต้องต้อง บอลนูเนียมาหลายจังหวะเลยนะครับ
ครับ
แล้วมาชิปได้ขนาดนี้ก็โอ้ ถ้าเกมจริงทำได้อย่างนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ
ครับ
อาเลียนโนดิเกรสนี่ โอ้ คือบอลแรกเหมือนจะเหนื่อยๆกับสนามหญ้าเทียมอยู่ก่อนแต่เขาก็ พาลุยขึ้นมา อาเลียนผายมือขอเลือกตัวหน้าโอ้โห ว่าสลาวุธโฉบมาแล้วไปชะลอครับโอ้โห
ดูได้เข้ามาป้วนเปี้ยนในกรอบเขตโทษเยอะครับเกมนี้ของสราวุธมาสุข
ทาเซฟสกี้หักข้อก็คืนสุรชาติโดนดักได้ซะก่อนตามปั๊มได้ครับทาเซฟสกี้ข้างในมาให้สุรชาติสาลีพิมพ์สุดเหยียด
อื ม
มันสุดเหยียดรีบกอดน้องเลยครับวันนี้ว่าเกือบจะไปปะทะกันแล้วครับ
ครับ พอจังหวะบวกกันห้าสิบห้าสิบเจ้าตัวรู้ครับ ต่างฝ่ายต่างจะโผล่เข้าหาบอล
อืมทาเซฟสกี้จ่ายจ่ายได้แต่ว่าก็มันห่างตัวไปหน่อยครับสุรชาติ
ดูตรงนี้นี่โอ้โห จับปั๊บแล้วบอลห่างตัวไปนิดนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับให้คุ้นชินกับสภาพสนามด้วยนะครับ
ครับ
สุรชาติ คือบอลมันห่างตัวด้วย
อ๋อไม่ดูแล้วไม่ ไม่หนักหรอกครับ
ครับ
อ๋อ อ่าดูสราวุธให้ตุตินะครับเมื่อสักครู่นี้มาตุติปัดไปทางทาเซฟสกี้โอ้โห
รออยู่คนเดียวแล้วโตติวางแม่นมากครับ มีเวลาอยู่นานเพื่อจะวางครับนาทีหกสิบสี่สกอร์เป็น ห้าหนึ่ง ครับ โดยดาโก้ ก็ดูแล้วด้วยสกอร์แบบนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆที่ บางกอกกลาสจะเข้าไปรอชิงนะครับ อยู่ขึ้นทางซ้ายครับโตติเหลือบมองแล้วครับคือข้างในมีทางเลือกเดียวคือต้องวางให้กับดาโก้ยกมือขอปั๊บแล้วให้เลยครับ บอลโค้งมาเหมือนจับมาวางให้ครับ
กลายเป็นว่าบทบาทนี้ของโตติเริ่มเริ่มที่จับจังหวะตัวเองได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
ตัวที่เป็นตัวคอยหลอกให้ออกมาเป็นตัวตั้งบอลเนี่ย ก็ต้องต้องพิสูจน์กันต่อว่าสายตาของโค้ชจุนนะครับจะเลือกเอาโตติไว้ แล้วก็อาจเห็นบางอย่างที่วางวันนี้ก็เห็นว่าวางกันดีตำแหน่งแบบนี้แล้วทำได้เยี่ยมทีเดียวนะครับ บอกลงมา อาทิสงเจริญธรรมครับลงมาเล่น แทน อาจังหวะนี้ธีรกรให้ให้มาที่แจ็คกินโยซ้ำได้ตัวแรกนริศบล็อกแต่ว่าไม่พ้นครับแจ็คกินโยไล่มา
สองต่อห้าครับ สองดาบ ของแซจินโย เกมได้ดูกัน สนุกดูกันคุ้มเลยนะครับ แฟนๆในเกมนี้ จับก่อนแล้วยิงติดเซฟนาริตตามซ้ำได้อีกรอบครับ
ก็เห็นเลยว่าเมื่อไม่มีแมตต์สมิธ
อืม
นะครับ ตัวในของทางบางกอกกลาสเองก็ งานเลยมาถึงนริศเลยครับ ไล่มาสองห้า เปิดเลือกไปทางเสาสองย้อนมา มีสราวุธนาโศกครับสราวุธปล่อยคืนมาคืนมาถึงด้วยโอ้โหเอาแล้วครับสุรชาติเชื้อสาลีพิมพ์ครับยิงโขก
โอ้โห ได้ประเดิมประตูในสีเสื้อบางกอกกลาสครับในเกมอุ่นเครื่องในลีโอพรีซีซั่นครับครับ
หกประตูต่อสองครับ
ครับ โดยสุรชาติสาลีพิมพ์ครับ บอลมาแม่นด้วยครับแล้วก็ คนที่อยู่ใกล้สุดคือมีโชคนะครับ มีโชคเหลือบมาอีกทีก็ เจอสุรชาติเข้าไปก็
แจกินโย
ครับ แม่ไปมองกันหมดเลยครับฝั่งท่าเรือ
ครับ ครั้งแรกไม่ได้มาครั้งที่สองได้แล้วสุรชาติ ไม่ถึงมาลันยาวแต่แถวสองศิวกรจักรวศาสตร์เก็บได้เก็บให้มาลันยาว กระชากได้ขวามีช่องมีช่องเลยครับมาลันยาวหักข้อเสาแรก
ลากเข้ามาใส่เองไม่เลวครับมารันยาวช็อตนี้ ดึงจากขวาตัดเข้าในแต่บอลหลุดกรอบ หนีมาสองคนครับหนีศิวกรมาด้วย แต่หักมากไปครับขวาของมารัญญาวไม่เร็วครับจังหวะลุยมาตรงนี้
ขึ้นมาสราวุธเปิดเปิดมาให้กับสุรชาติสาลีพิมพ์
โอ้โห ว่าเทคตัวลอยตัวกลางอากาศมาไกลเลยครับสุรชาติแต่ว่า สะบัดมากเกินไปครับ เน้นเน้นมากันยกแผงครับสามสี่คนของบางกอกกลาสครับลอยมาใน หลุดนิดเดียวครับ
มาลันยาวกระชากกระชากแล้วหาขวาได้ช่องเสาแรกก็ไล่มาไล่มาเหมือนกันครับ
และถ้าพูดถึงฝั่งบางกอกกลาสจะมีแอเรียลที่ได้ฉายมารันยาวที่ลงสนามมาเป็นสำรองก็ได้ฉายในเกมนี้เหมือนกันนะครับ
ครับ
ไม่เลวครับลูกความสามารถเฉพาะตัวของเขา ลากมาแล้วยิงคมเลยครับโป้งเดียวกดแล้วหายครับมารันยาว เหลือก็มีอยู่คนเดียวครับ ดึงเข้าในแล้วซัดเสาแรกครับ
สามหกครับไล่มาไล่มาครึ่งทางของการท่าเรือ
พูดถึงจะว่าไปคนหนึ่งที่ไม่ได้พูดถึงเมื่อกี้ก็เมื่อสักครู่ตังหงิดตังหงิดอยู่อันนี้สงเจริญธรรมนี่ก็ตำรวจเดิมนะครับ
ใช่ ใช่ กระชากหางตัวหน่อยๆโดนบล็อกออกมาครับบางกอกกลาสจะสวนทาเซฟสกี้ มากันสามคนดูว่าจะทำได้ละเอียดแค่ไหนให้ให้มาดูเหลี่ยมนี้ของทางโต ตีโอ้โห ว่าไม่ยิงแล้วล็อกมาอย่างนี้หลอกกันหมดเลยครับคนยิงเป็นสุภ พระกิน
ครับ ใจกว้างเป็นแม่น้ำเลยครับ มหาสมุทรเลยนะครับเมื่อสักครู่โอ้โหล็อกแล้วทุกอย่างหลุดหมดแล้วมุมเปิดกว้างกับภาคินนะครับ เหลือสองคนครับหลังบ้านของท่าเรือครับแล้วดู โตติเล่นช็อตนี้ครับล็อก เจอภาคินพอดีก็ ซัดเข้าไปครับ เจ็ดลูกครับเจ็ดต่อสาม
เติมมาได้จังหวะพอดีนะครับของพระกินไก่แก้ว อืมเหมือนก็จบเกมแล้วครับเรียกว่าบางกอกกลาสทำได้สวยเลยครับ
ก็เอาชนะท่าเรือได้เจ็ดประตูต่อสามนะครับบางกอกกลาสไปรอชิงชนะเลิศในเกมวันอาทิตย์นะครับ แต่ขณะที่คู่ชิงจะเป็นใครก็ตามดูกันต่อในวันพรุ่งนี้ระหว่างเมืองทองกับ บี อี ซี นะครับซึ่งจะคิกออฟตอน สิบแปดนาฬิกาครับส่วน True for You เข้ารายการตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบครับ
ครับวันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ